ในที่สุดวันที่รอคอยก็มาถึงจนได้ เย้ ตามมาเลยทุกคน วันนี้เราจะมารับชิ้นงานโมเดล น้อง Ame and Coco กันในคอลเลคชัน Yellow Raincoat ศิลปินคุณน้อยหน่าคนไทยของเรานั่นเองป่าป่าไปดูข้างในกัน นี่นะอู้เจ้าหน้าที่ก็ชี้บอกว่าไปข้างในได้เลยค่ะเดี๋ยวไปข้างในกันก่อนนะ เราไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง ว้าว มีเยอะแยะเลย Holy and Me ทองหล่อซอย สิบสาม นะมาตำกันได้ อันนี้โต๊ะของศิลปินที่จัดเตรียมมาไว้ให้ นี่คือสิ่งที่เราจะได้นะ นี่กล่องอย่างน่ารักอะแล้วก็มีโปสการ์ดด้วยอู้ให้ศิลปินเซ็นลายเซ็นให้ นี่มีแบบอีกเยอะมากเลยนะ แล้วก็นำเสนอนี่มีเสื้อคอลเลคชันใหม่จ้า ไปตำกันได้นะทุกคน สวยมากๆเลยเราตำมาแล้ว แล้วก็มีให้ดูนิดหน่อย นี่คอลเลกชัน นี่ไง นี่ไง ตัวนี้ที่เราจะได้ ว้าว แล้วก็มาแจ้งรายชื่อก่อนนะ ก่อนรับของ นี่เขาก็จะดูชื่อแล้วก็เอาของให้เรา เพื่อที่จะเอาไปให้ศิลปินเซ็นให้นะ แล้วก็มีโปสการ์ดนี่ไง น่ารักมากๆ ได้แล้ว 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 แล้วก็เข้าไปด้านในโอ้นี่ นี่ น่ารักมากๆ นี่คุณน้อยนา นี่ไง น่ารักมากๆ ตื่นเต้น ตื่นเต้น นี่อยู่ตรงนู้นแล้ว ว้าวว้าว นี่ไงที่เราไปตำมาสองตัวเลยจ้ากับแฟนคนละตัว นี่ได้เวลามาแกะน้องๆ เพื่อที่จะเอาไปให้คุณน้อยนาเซ็นให้แล้ว เย้ ดูสิว่ามีอะไรบ้าง เฮ้ย สามชิ้นเลย ประเดิม ประเดิม ประเดิมด้วยการวาดรูปนะจ๊ะ ลงไปในโปสการ์ดด้านหลังนะ คุณน้อยนาก็จะวาดรูปเราแล้วก็รูปแฟนเรา อุ้ยน่ารักมากๆเลยตัวเองดูสิ ว้าว ตะมุตะมิมากเลยอ่ะ ครั้งที่สองที่ได้เจอคุณน้อยนา ก็วาดรูปให้เหมือนเดิมจ้า น่ารักมากๆ เป็นกันเองที่สุด นี่ได้ลายเซ็นมาแล้วทุกคน ว้าว น้องน่ารักที่สุดเลยอ่ะ กล่องอย่างน่ารักบอกเลย อู้ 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 ดูสิ ไปได้นะ Holy and Me ทองหล่อซอย สิบสาม นี่ถ่ายรูปคู่กัน แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นการจับฉลาก รางวัลพิเศษจากศิลปินนะจ๊ะ ไปดูกันว่าใครเป็นคนโชคดีที่จะได้รางวัล
ถ้าใครที่ ซื้อตัวเหลืองไปเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาจับฉลากกันจะเป็นภาพนี้นะครับ อาจจะไม่ได้ชิ้นใหญ่มาก เป็นอันนี้มันจะเป็นภาพเขียนด้วยสีน้ำมันนะครับ บนแคนวาสแต่ว่าแคนวาสมันแปะไว้บนไม้อัดเนาะเวลาเอาไปมันจะได้ง่ายหน่อยครับ
ก็อันนี้ไม่ไม่มีขายอะค่ะ ก็คือมีแจกให้ก็เดี๋ยวจับฉลากอีกทีหนึ่งใช่ค่ะให้พี่หน่อยจับ
สองใช่
จับทีละอันก็ได้ค่ะ โอเคทำไมตื่นเต้นทุกรอบ
เอ่อศูนย์เจ็ดศู สี่เจ็ด
โอเคครับ
ศูนย์เจ็ดศูนย์สองสามค่ะ มีไหมคะ
ภาพครับหนึ่งสองสามครับ
อ่าศูนย์เจ็ดสาม ศูนย์เจ็ดสาม สองเก้าค่ะ ตัวค่ะหยิบมาขอถ่ายรูปหน่อย
หนึ่งสองสามโอ้โหลูกเดี๋ยวก่อนจีจีจีครับ ด้านนี้ครับลูกอ่ะเมจิมาเมจิมาแล้วหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเมจิ
โอเค ศูนย์เจ็ดสาม สองสี่ค่ะ
ครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
เหลืออันนี้เหรอ
เหลืออันนี้แล้วค่ะใช่ ขยับเข้ามาอีกนิดก็ได้นะคะ จะได้เข้ามารวมกัน พี่น้อยหน่ามองมองทุกคนค่ะ มองทุกคน ทุกคนแบบส่งกระแสจิตให้พี่น้อยหน่าว่าใครใครจะได้ไป
เราค่อยๆจับออกทีละอัน
อ๋ออย่างนี้นะคะจะได้อยู่ด้วยกันก่อนใช่ไหมคะก็นะคะ โอเคค่ะ เลขแรกศูนย์
เจ็ด
เจ็ด
ศูนย์
ศูนย์
สี่
มีใครโดนตัดออกแล้วไหมคะ โอ้ โอเค มีใครยังอยู่ไหมคะ มีอ่ายังมีโอเค ต่อไปนะคะ ศูนย์ ไม่มีแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เก้าค่ะ มีไหมคะ
สีเหลืองน่าจะเป็นพวกล็อตพวก
ตื่นเต้นนะ มือแบบว่า
สีฟ้าน่าจะล็อตใหม่
ใช่
อันนี้มันสามกว่า
โอ เค ค่ะ ศูนย์ เจ็ด สามค่ะ มีไหมคะศูนย์เจ็ดสาม โอ้ยจริงเหรอ อ่ามีสองคนวัดกันนะคะ
ใช่นี่ดวงดี
สอง สองค่ะ
โอ้ได้จริง
โอเคครับ มากล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามครับ
รางวัลใหญ่
ครับครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับ โอเคครับ
เย้
เรียบร้อยขอบคุณทุกคนมากๆ